มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบอยากทำอีกไหมหรือว่ายังอยากใช้การทำงานตรงนี้ไปอยู่
ณวันนี้สำหรับผมนะถ้าทำให้ตัวเองผมว่าผมทำครบแล้วพี่เฟยพี่พี่บรรจันทร์อยู่ตรงนี้มาสิบปีถ้าเอาเรื่องของประสบการณ์การดูบอลการได้เจอนักฟุตบอลได้เจอทีมที่เราชอบได้สัมผัสบรรยากาศฟุตบอลบอลโลกผมได้ไปดูมาแล้วนัดชิงผมรู้สึกว่าเนี้ยถ้าหากว่าจะทำอะไรก็อยากทำให้เยาวชนก็คือเรื่องเด็กๆในประเทศเรา
เหรอ เออ เอออยากทำยังไง
มีโอกาสและก็คือเรื่องของการสร้างเวทีให้เขาได้แสดงความสามารถ
พื้นที่
ใช่เราสร้างเวทีให้เขาได้มาแสดงความสามารถฟุตบอลแล้วตัวเราเองนะวันนี้ทำงานมาสิบปี
อืม อืม
ก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่สโมสรสโมสรที่มันพอจะสร้างโอกาสให้เด็กได้อันนี้ก็พยายามจะมองในเรื่องของการสร้างเวทีให้เด็กเพื่อเอาตรงนี้ให้เป็นเวทีกับกับทีมชาติของเรา
ครับ
เล็งในการเปิดเวทีบอลเด็กเยาวชนเด็กตั้งแต่ยู
เออ
สิบเก้าแล้วก็ ยูสิบสี่เพราะว่า
เออ ให้พื้นที่เขา
ใช่เพราะว่าเราอาจจะเห็นบอลเดินสายแล้ววันนี้เต็มไปหมดเลยบอลบอลนู่นบอลนี่บอลนั่นแต่สิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้ศึกษาจริงคือถ้าเราจะปั้นเด็กให้เป็นทรัพยากรของชาติ
พูดกับเด็กๆหน่อยสมมติว่าเด็กๆที่นั่งดูอยู่คนที่พี่อยากจะสนับสนุนเขาเนี่ยเด็กๆที่รู้สึกว่ากูอยากจะเป็นนักฟุตบอลพี่จะแนะนำอะไรเขาดี
ก็ผมเห็นตัวอย่างมาเยอะมาก
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด